สวัสดีค่ะ มาเปิด random ประจำวันนะคะ ข่าวดีเรื่องไหนที่เราจะได้เจอวันนี้ ถามไพ่นะคะ ข่าวดีเรื่องไหนที่จะมาให้ฮีลใจเรา เมค วันของเราให้เป็นวันที่สดใส ใจฟู ข่าวดีเรื่องไหน ของคนที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้ ที่จะมีในวันนี้ Eight of Pentacles มีพลังงานของการทำงานนะคะ ตั้งใจทำงาน Three of Pentacles มีโชคลาภจากการทำงานนะคะ ที่เปิดร้านขายเองก็จะขายได้อย่างดีนะคะ ค่อนข้างยุ่งในการทำงานนะคะ มีโชคจากการทำงานค่ะ The Hangman กลับหัว 10ถ้วย วันนี้จะขายดีมากนะคะ หากคุณทำการค้าขายหรือว่าถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท คุณจะทำงานได้ดีจนเป็น ตัวคุณเองจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองนะคะ แฮงแมนกับหัวเหมือนคุณได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนถ้าสมมติว่ามันเคยติดขัดในอดีต คุณจะหาทางออกแล้วก็แบบ หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณกล้าๆกลัวๆที่จะพูดหรือที่จะทำออกไปวันนี้ จะเป็นวันที่คุณได้ปลดล็อก ความกลัวของตัวเองนะคะ คุณจะกล้า พุ่งชนกับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นนะคะ คุณจะทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะ ทุกคน เพื่อนร่วมงานหรือว่า คนที่มาเป็นคู่ค้าของคุณอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้สึกว่าคุณมีความสามารถมีศักยภาพมากๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวฮีลใจประจำวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ